ป่านมีตัดลงกูปื้อไม้จานกวาง ว่ามะยมเลกำอกกลมในหมอเนียนกามเขาเลียนเขาเลียนลงกอเลตกกอน้อยกอญาจวงตกกลวง ลำนักแก่เลลำจิแก่เลบางน้ำน้อย เต่าห้องไว้ล้อหวย ตาเงินกึ่งสาตอง แค่ป่ามังกรนำไปกินผลแล้วจะไปกินลายกลายเป็นปางแก่ลือ เป็นก่อนชื่อหลงก็ตามตามเมือง อันนี้นะ เหล่านี้นะว่าคือเรา ลาถึงเราลายเลเจ้าลามเออคือการนำมาเขา นาจุดมาชาวเข้านาอ่อน วายอายเลย อ่อนไทยดอกปลายมือควายเสียหญ้าเขาไก่กาหายหอม เขาจอมเราจอมเมียนางตักเลง เหล่านี้นะเนี่ยปากเปล่ามาเอ็ดเหล่าปางก็มาวางไว้เหล่าขาวไว้ปักเหล่าเขาก็พอจอเราก็ขอพกินเนี่ยปักกินจังสาตันไก่เล่ฟักไปทางสังสันกินคอง
เขาเลี้ยงหมดทุยอาจารย์
น้ำเหล่าน้องเมื่อนะหือ แกบอยู่เต่ามือคือปันจันทะเลกองเหล่าเขาจงบัวไม้ วางเข้าจางขี่ล้อล้อเอามาน้องสักถั่วหลายมือกินจังจวงเอามาน้องสักหลายลวงหลายลวงมนกว่างทะเลกามันยังจุ่ม หลายลวงเลยปวดมันยังพูดนำเหล่ามือซ้าย พอเราเจ้าเสือเขายืนมาเลยมือกว่าลามอกูจะแม่หาปู่กูนามาคารอน เอาร้อนมากินลำสะตอพอลำปกปันโกยกวนบามากิน หามากินเหล่าลุ้นเล่พุ่นเหล่าลวงเหล่ากุ้งแข็งเกิดก็มีปลาเป็ดเหล่าผมเป็ดเกิดก็มีปลาในผมจะรักแต่ไก่มาสาวผมจะเต่าจะตำเมื่อเนื้อเราผมก็แล้วแองกินตอนกลางคืนเอาดีใจเมื่อโมกินหกเจ็ดคืนดีใจเมื่อเมาแล้วมันเมาหมูมันตักไก่ลาจะเมาเมื่อหน้าเมื่อเมาวันสวนจุนจะปอนจะเงาปากขาวต่างจะว่าลงถึงมันลายกาดจนปากจะลือ
เขาว่า เขาว่าแล้วก็เรียก
เป็นคน
แปลงแล้ว
เราแล้วมันตั้งตามือเล่ลำเอ้ย
ปีก็จะออกไปลงแปลงขวัญเขานะ พอไปปั้นหมูเหยจะจวงปั้นหลงแกฉันจะไปปั้นหมันแกปั้นขวัญแล้วก็ทีเนี้ย
จบจบเป็นเราแล้วก็ไล่กันเลย
เอา แกมเพแกมเพ